สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมพระที่ติดอยู่ในบ้านอีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ พอดีผมเจออยู่2กล่องคู่กันนะครับ น่าจะเป็น พระที่คุณพ่อเก็บไว้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับเพราะท่านเรียนที่สายใหญ่ทุ่งสงนะครับในสมัยปวสนะครับ เป็นวิทยาลัยเกษตรนะครับสมัยนั้น ตอนนี้น่าจะกลายเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ ใกล้ๆเหมือนมีทางรถไฟอยู่ข้างหน้าแล้วด้านหลังทะลุเข้าไปเรื่อยๆจะเป็นน้ำตกโยงอะไรเงี้ยนะผมเคยไป 2-3 ครั้งนะฮะ สมัยก่อน อาจจะไปยากนิดนึงนะฮะสมัยที่คุณพ่อเรียนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น60ปีนะครับก็ เท่าที่ดูประวัติเบื้องต้นเนี่ยเหมือนจะก่อตั้งมาตอน2478นะครับ ครบ60ปีนี้ก็คงตอนปี2539นะครับ3940ช่วงนั้นนะฮะแล้วก็เลยออกเหรียญรุ่นนี้กันมานะครับเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดของเหรียญสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ให้ดูก่อนนะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้มานะครับ เหรียญนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับผม น่าจะมีเหมือนผมเห็นในอินเทอร์เน็ตรู้สึกจะมีแบบที่เป็น ทองแดงแล้วก็เป็นแบบ ธรรมดาอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับอันนี้รู้สึกน่าจะพิเศษนิดนึงนะครับเป็นกระไหล่ทองนะครับ เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความที่อยู่บนเหรียญกันนะครับเพื่อนๆเป็นรูปเสมานะครับเนี่ยนะ เหรียญดีไซน์เป็นรูปเสมาเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับท่านพ่อคล้ายท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ วัดธาตุน้อยนะครับนครศรีธรรมราชท่านเป็นเกจิน่าจะเป็นเกจิที่โด่งดังอันดับต้นๆเลยนะครับของนครศรีธรรมราชนะครับพ่อท่านคล้ายนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมดูกล่องก่อนนะครับ กล่องก็เขียนว่า พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์รุ่นรวมพลังนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นรวมพลังนะครับ สายใหญ่รำลึก60ปีเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ60ปีนะครับ รวมพลังนะฮะอันนี้ผมใส่รันนิ่งเพิ่มไปนิดนึงจะได้จำได้ว่าเหรียญ เนี่ยที่ถ่ายอยู่กล่องไหนนะครับ เรามาดูตัวเหรียญกันนะครับเพื่อน เป็นรูปสีมานะครับ เหรียญนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ น่าจะพิเศษนิดนึงแหละ เพราะว่าเห็นเป็นเหรียญธรรมดาก็มีนะครับก็เป็นหน้าครึ่ง องค์ของหลวงพ่อคล้ายนะครับอยู่ในเสมานะครับ นี่เพิ่งเปิดจากกล่องครั้งแรกนะครับถ้าเกิดทำตอนเป็น3940เนี่ย ปีนี้ก็ผ่านมาประมาณสัก20เกือบ30ปีแล้วนะฮะอีกนิดเดียวนะฮะ ยังสภาพสวยอยู่เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดเจออยู่ในกล่องที่เก็บมาแต่ก่อนนะเนี่ย สภาพของกระไหล่ทองก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องซีลไม่ให้โดนอากาศแล้วนะครับเนี่ยผมก็เพิ่งเจอเหมือนกัน เนี่ยฮะด้านล่างเขียนว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ นะฮะ ขอบก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ตัดเหมือนเป็นคลื่นๆหน่อยนะครับ ไม่อยากจะจับเยอะเสียดายเดี๋ยวกลัวเหรียญจะโดนเหงื่อมากนะฮะ เนี่ยนะฮะขอบเนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ เนี่ยนะฮะ เขียนว่าไสใหญ่รำลึกฉลองครบรอบ60เนี่ยนะ60 ปีเห็นไหมฮะแล้วก็มีโลโก้ของมหาลัยนะครับ เขียนว่ารุ่นรวมพลังอยู่ด้านล่างโลโก้นะครับ แล้วก็มีพศนะครับ2478ถึง2539นะครับ ก็คงพอจะสรุปได้นะฮะว่าน่าจะอยู่ในช่วงปี3940นี่แหละครับ นะฮะ เนี่ยเป็นกระไหลเห็นไหมฮะกระไหลทองชัดนะครับ กิ๊บกิ๊บไม่ได้เคยแตะมือมาเลยนะครับเนี่ยเปิดออกจากกล่องครั้งแรกนะครับเนี่ย ครั้งแรกเลยเพราะติดอยู่ติดบ้านมานานนะครับ เพื่อนๆลองลบดูนะครับ39ตีว่า40ก็แล้วกันปีนี้66 26เข้าปีที่27นะฮะอีก 2-3 ปีครบ30 ปีแล้วนะฮะอยู่ในบ้านมานะครับ แทบไม่ได้โดนอากาศโดนมือเท่าไหร่แต่คิดว่าเดี๋ยวจะซีลไว้ดีกว่านะฮะจะได้ปลอดภัยขึ้นกว่านี้นะ ครับ เนี่ยจะได้อยู่ไปอีกหลายๆสิบปีแบบกระไหลที่แบบยังสวยอยู่นะครับ ทำออกมาได้ดีนะครับเนี่ย คิดว่าน่าจะกระจายอยู่ในนครเยอะนะครับเพราะว่าศิษย์เก่าของไสใหญ่เนี่ยน่าจะมีมากคุณพ่อผมเนี่ยก็ไปเรียนตั้งแต่ยังเป็นรุ่นแรกๆของปวสมั้งถ้าจำที่ท่านเล่าไม่ผิดนะครับ ไปบุกป่าฝ่าดง ทานนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีอะไรให้ยังเป็นแบบชนบทเลยมั้งฮะคิดดูก็น่าจะราวๆสัก นั่นนะฮะปี 2500 ต้นๆนะครับตอนนั้น นี่นะ สวยงามนะครับโอเคครับเพื่อนๆได้จะประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญวันนี้ที่เป็นกระไหล่ทองของ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ รุ่น รวมพลังนะครับ ไสใหญ่รำลึก60 ปีนะตามกล่องนี้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ